สวัสดีครับ ในวันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นำโดยนายราชัน นคราวนากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนจระเข้หิน ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนโยบายขับเคลื่อนการมุ่งความสำคัญของการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยในทุกระดับ โดยกำหนดเป้าหมายมา 3 เป้าหมาย 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ทุกคนอ่านคล่องเขียนคล่อง และ 3 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีสมรรถนะการอ่านชั้นสูง สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 จึงได้กำหนดให้โรงเรียนต่างๆ กำหนดการฟังพูดอ่านเขียนของนักเรียนโรงเรียนต่างๆ โดยให้โรงเรียนจัดทำข้อมูลวิจัยการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการทดสอบการอ่านการเขียนของนักเรียนในระดับชั้นต่างๆ โดยผู้อำนวยการราชัน นคราวนากุล ก็เล็งเห็นความสำคัญของการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในโรงเรียนชุมชนจระเข้หินแต่ละช่วงชั้น โดยผู้ควบคุมการทดสอบ คือครูประจำชั้นแต่ละช่วงชั้น เพื่อนำผลรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขต 3 ในการต่อไป โรงเรียนชุมชนจระเข้หิน สร้างเด็กที่มีคุณภาพ สู่มาตรฐาน อ่านออกเขียนได้เป็นสิ่งที่สำคัญ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐาน เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน และตามโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โรงเรียนชุมชนจระเข้หิน เป็นศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ท้ายสุดและสุดท้าย ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ